นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีสหายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาสบายสบายสไตล์แม่นกน้อยอีกวันหนึ่ง วันนี้เราไปขโมยทำบุญค่ะ ต้องใช้คำนี้เลยนะคะ เราไปซื้อต้นไม้นะคะ ไปทำบุญกันบังเอิญไปเจอน้องแฝดนะคะ น้องก้าวกับน้องแก้วนะคะ น้องแก้วคือน้องสุกัญญา น้องแก้ว น้องสุภัตตา น้องก้าวนะคะ ก็มาทำงานกับคุณยาย ก็เป็นลูกที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ น่าสงสารมากแต่ว่าน้องขยันนะคะ พอเห็นคุณยายไปหิ้วถุงปุ๋ยก็วิ่งไปช่วยวิ่งไปแย่งคุณยายนะคะ เพราะว่ายังเด็กอยู่เลยนะคะ อายุแค่ 7 ขวบเองนะคะ เป็นคู่แฝดหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ก็เลยเมตตาหนูน้อยทั้งสองนะคะ ก็เลยนั่งคุยด้วย แล้วก็มอบรางวัลให้ในการทำความดีในการขยันของน้องเขา วันนี้เราก็ไปแอบขโมยทำบุญ เพราะว่าเราไปทำภารกิจของเราที่หน่วยงานหนึ่งนะคะ แต่ว่าคราวที่แล้วเราก็ไปขโมยทำบุญเหมือนกันนะคะ ไปแอบเทปูน ไปแอบปรับสวนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งไม่มีใครอยู่ คราวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ในวันเสาร์เราก็ไปแอบขโมยทำบุญ เพราะว่าเราผ่านไปแล้วเห็นต้นไม้สวยงามมากเลยนะคะ เราก็รู้สึกว่าวันนั้นเราไปในหน่วยงานตรงนี้รู้สึกว่ายังมีที่โล่งๆว่างๆอยู่นะคะ แล้วก็มีพี่ชายที่ใจดีใจบุญอีกคนนึงนะคะ ก็มารวมหัวกันนะคะ ว่าอันนี้เราน่าจะเป็นแบบนี้นะ เราก็เลยไปแอบขโมยทำบุญไปซื้อต้นไม้นะคะ แอบไปซื้อต้นไม้ก่อนนะคะ ไม้ประดับนะคะ แล้วก็เป็นไม้ดัดด้วยไปแอบซื้อนะคะ เราก็ไปที่สวนเดิมนะคะ สวนต้นไม้รักไทยนะคะ ที่เป็นสวนใหญ่ที่เราไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นปลาคาร์ฟนะคะ สหายธรรมเราก็บอกกับตากล้องนะคะ บอกกับคุณสามีบอกว่าปลาที่เนี่ยมีแต่ปลาตัวผู้ทั้งนั้นเลย ไม่มีปลาตัวเมียเลยว่ารู้ได้ยังไงว่ามันมีแต่ปลาตัวผู้ ก็มันเป็นปลาคาร์ฟอ่ะ มันไม่ใช่ปลาค่านะคะ <laughs> นะคะ เราก็แกล้งสามีนะคะ หยอกๆว่าไม่มีปลาตัวเมียเลยนะคะ มีแต่ปลาตัวผู้ เพราะว่าเป็นปลาคาร์ฟ สวยงามมากเลยนะคะ ทางศูนย์ต้นไม้เขาก็มาเลี้ยงนำมาเลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็เปิดน้ำพุนะคะ เปิดออกซิเจนให้ปลาเขาได้ออกซิเจน แล้วก็ว่ายไปมาสวยงามให้คนที่ไป ซื้อต้นไม้ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ได้ชมความสวยงาม ความพริ้วไหวนะคะ ของบ่อน้ำพุน้ำตก แล้วก็มีปลาให้เราได้ไปชมด้วยนะคะ ก็เลยมาหยอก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 คุณสามีว่าเนี้ยเป็นปลาตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีปลาตัวเมียเลย ปลาคราฟปลาคราฟค่ะ <laughs> อันนี้ก็หยอกหยอกกันนะคะ ก็เป็นที่ชื่นตาชื่นใจอะค่ะ พอไปเห็นนะคะ ความมีสีสันแล้วก็การพลิ้วไหวของปลานะคะ ดูแล้วเราก็เพลิดเพลิน ก็ชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเคยเลี้ยงอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าเด็กๆเขาลงไปเล่นทำให้ปลาของเราตายหมด เราก็เลยสงสารไม่อยากเลี้ยงเขาอีกเลยอะค่ะ อันนี้ก็ไปร้านต้นไม้ต้นร้านเดิมอีกอะนะคะ ร้านเดิมที่ไปซื้อเมื่ออาทิตย์ก่อนที่ไปปลูกที่วัดวังหินเวฬุวัน วันนี้เราก็ไปซื้อที่ร้านนี้อีกนะคะ เพื่อไปปลูกให้กับหน่วยงาน เรียกว่าไปซื้อแล้วก็ไปขโมยทำบุญกันนะคะ อันนี้ก็พาพี่ชายแล้วก็เพื่อนร่วมงานมา ก่อนจะมาก็โทรถามน้องก่อนว่าเอ๊ะมีใครอยู่ไหมที่ทำงานเขาบอกว่ามีน้องเข้าเวรอยู่2คนเราก็เลยรีบด่วนมาเลยประตูเปิดไหมเขาบอกก็เดี๋ยวให้น้องไปเปิดประตูให้นะคะ เราก็มาแอบขโมยกันวันเสาร์นะคะ มาปลูก แอบขโมยปลูกเพื่อความสวยงามความ ร่มรื่นนะคะ ความร่มเย็นแล้วก็ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้โกศลเนี่ยก็อย่างที่บอกอะค่ะ เพราะว่าเป็นไม้สี ใบเขาจะออกสียิ่งเจอแดดเขายิ่งออกสีสวยงามนะคะ ถ้าหากว่าเป็นไม้ดอกเนี่ยเขาก็จะร่วงแล้วก็โรยไวทำให้เขาโทรมไวก็จะสวยอยู่แป๊บเดียวหรือสวยอยู่ไม่กี่วันนะคะ แต่ว่าถ้าเราปลูกไม้ใบ แต่ว่าเวลาไปซื้อนะคะ สหายธรรมเราต้องรู้ด้วยว่าโกศลมี 80 กว่าชนิดเนี่ยชนิดไหนที่เขาชอบอยู่ร่มลำไรหรือว่าชนิดไหนที่อยู่กลางแจ้งกลางแดดได้นะคะ ต้องศึกษาด้วย เพราะว่าบางท่านไปเห็นความสวยงามแล้วซื้อมาเลยนะคะ พอมาปลูกไม่กี่วันใบเขาก็จะไหม้แล้วก็ร่วงลงหมดเลย เพราะว่าเขาชอบอยู่ในพื้นที่ร่มลำไร แต่ว่าถ้าไม้แดดนะคะ ก็คือชนิดที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะ ก็ก่อนจะไปซื้อก็ถามผู้ขายก่อนนะคะว่า ชนิดนี้ไว้กลางแดดได้ไหม ชนิดนี้อยู่ในร่มนะคะ แสดงความเข้าใจกับคนขายก่อนบางที คนขายก็ตามใจผู้ซื้อนะคะ เห็นไปหยิบก็ขายให้เลย แต่ว่าไม่รู้วัตถุประสงค์เราว่าเราจะไปประดับแล้วก็ตกแต่งตรงไหน อันนี้สำคัญนะคะในการซื้อต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ ไม้ประดับเนี่ยสำคัญมาก อันนี้ก็คือ ที่เวลาจะไปปลูกที่ไหนเราก็จะเน้นเป็นไม้สีก่อนเลย ไม้ดอกเอาไว้ที่หลังนะคะ เพราะว่าในการให้สีสันเขายิ่งแดดมากๆ เขายิ่งให้สีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็เลยเลือกไม้ใบที่ให้สีสันที่สวยงามแล้วก็คงทน สู้แดดสู้ฝนทนทุกสภาวะค่ะสหายธรรม แล้วก็เวลาเราจะปลูกต้นไม้ต้นใหญ่นะคะซึ่งเป็นไม้ให้ร่มเงาไม้พุ่มไม้ใบเนี่ยเราก็ต้องศึกษาว่าไม้ชนิดใดที่ผลัดใบไหม และชนิดใดไม่ผลัดใบนะคะเพราะบางท่านเนี่ยชอบจังเลยต้นไม้ชนิดนี้แต่พอมาปลูกเนี่ยใบเขาจะร่วงลงมาเต็มเลยจะเหลือแต่กิ่งก้านโกนหมดนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อต้นไม้ ใหญ่ต้นใหญ่ที่ให้ร่มเงาศึกษานะคะว่าต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ผลัดใบไหมผลัดใบช่วงไหนต้นไม้ชนิดไหนที่ไม่ผลัดใบแล้วก็ให้ร่มเงานะคะศึกษาให้ดีๆเลยอันนี้ก็เป็นไม้ดัดนะคะ ไม้ดัดเราเขาก็ดัดเป็นรูปหัวใจ นะคะ เขาเรียกว่าชาฮกเกี้ยนนะคะ ชาฮกเกี้ยนซึ่งกว่าจะโตขนาดนี้จนล้อมเป็นรูปหัวใจได้นะใช้เวลาถึง3ปีกับ4ปีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปช้างก็ไม้ดัดเหมือนกันนะคะ จากชาฮกเกี้ยนเหมือนกันนะคะ ก็นำมา ปลูก ใส่ถังไว้นะคะสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะคะจะย้ายไปมุมไหนเราก็เลยแอบไปวางทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยววันจันทร์ทุกคนมาทำงานก็จะเอ๊ะอะโอ้นั่นคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยแอบเราเรียกว่าขโมยทำบุญค่ะสหายธรรมมาขโมยทำความดีไม่ให้ใครรู้ไม่บอกใครไม่ถามใครสักคนแต่ว่าเราก็แอบรู้วัตถุประสงค์ว่าเขาอยากจะ ทำความร่มรื่นให้ตรงนี้เราก็มาแอบขยับ ศาลานั่งจัดมุมให้เขา พื้นปูนที่เคยเดินแล้วเป็นตะไคร่น้ำแล้วก็น้ำขังเราก็มาเทกันให้เรียบร้อยสวยงามนะคะมาทาสี ขาวดำนะคะบริเวณที่จอดรถของหน่วยงานนะคะ มาแอบขโมยทำกันนะคะก็เริ่มสวยงามแล้วนะคะพอหลังจากนั้นเราก็ เสร็จจากที่หน่วยงานที่ไปขโมยทำบุญแล้วเราก็เข้ามาที่สวนของเรานะคะศูนย์ก้าวตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียงของชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดพิษณุโลก ก็ซื้อต้นโกศลกับต้นทองนพเก้านะคะมาปลูกเป็นแนวตรงสวนไผ่ด้วยนะคะเพื่อความสวยงามด้วยนะคะ พอเราเข้ามาในสวนเราก็จะเห็นความร่มรื่นแล้วเราก็จะเห็นความสวยงามของไม้สีไม้ใบด้วยอันนี้เป็นเครื่องรถตัดหญ้าซึ่งสามีผลิตขึ้นมานะคะ ก็จะขับแล้วก็ตัดหญ้าไปโดยรอบทางรอบสวนเราเลยเพราะว่าหญ้าเริ่มรกมากเพราะว่าฝนตกนะคะเขาก็จะมีรถ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ขับแล้วก็ลากเครื่องตัดหญ้าซึ่งเป็นผลิตขึ้นมาเองจากคุณสามีนะคะ เขาเป็นยอดนักผลิตนะคะ รถไถรถตัดหญ้ารถอะไรต่างๆ เครื่องตัดหญ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกอย่างเขาซ่อมเขาทำเขาผลิตเองได้หมดนะคะ โมดิฟายได้หมด แต่ว่าเป็นหนึ่งเดียวชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นนะคะ ถ้าจะให้มาเลียนแบบให้เหมือนเดิมก็คงยากสักหน่อยอะค่ะ สหายธรรมก็คือทำตามวัตถุดิบที่มีนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือที่มีนะคะ เราก็ขับลากไปลากเอาเครื่องไปแล้วก็ไปไล่ตัดหญ้าไปตลอดวิ่งวนไปวนมาวนไปวนมานะคะ เขาก็ตัดเตียนได้นะคะ ปกติแล้วรถตัดหญ้าที่เราลากไปอ่ะเขาก็จะใช้ยูตามโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้นงานของคุณสามีเขาก็ต้องชื่นชมเขาค่ะ เพราะว่าเขาทำได้เขาทำให้เราได้ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะ อันนี้ก็มาเล่าให้สหายธรรมแล้วก็สหายสายอากาศได้ฟังกันว่าวันหยุดของเราเมื่อวันเสาร์เราไปแอบขโมยทำบุญนะคะ เป็นความภาคภูมิใจในการที่ไปแอบขโมยทำบุญให้ที่อื่นเขานะคะ ก็มีความสุขนะคะ ความดีไม่มีขายค่ะ เพื่อนๆสหายธรรมสหายสายอากาศ ความดีไม่มีขายเราอยากได้เราก็ทำเอาเองแล้วก็ไปขโมยทำด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะขโมยไปทำเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะ ว่าวัตถุประสงค์เขาต้องการเช่นนี้หรือไม่เราก็แอบๆพอรู้มา ก็จึงได้ไปทำนะคะ อะไรที่เราทำได้เราก็ทำ อันนี้ก็ไปแย่งเขาขับรถผสมปูนในโครงการนะคะ ก็แม่นกน้อยเป็นคนขี้ดื้อค่ะ เป็นคนซน เป็นคนที่อยากเรียนรู้อยากทำอะไรทุกอย่างนะคะ ก็เลยต้องทำให้เป็นด้วย พออยากรู้อยากลองก็ต้องทำให้เป็นด้วย ก็เป็นการช่วยงานเขานะคะ ช่วยกันทำงานนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเลยนะคะ เรามาเล่าสู่กันฟังว่าเราไปขโมยทำบุญมาทำอะไรไปบ้างนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สหายธรรมแล้วก็สหายสายอากาศทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามรับฟังแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะ คอมเมนต์มาให้ตลอดเลย ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง แล้วเราก็จะพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สหายธรรมแล้วก็สหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านมีความสุขนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ให้มีอายุวัณโณสุขังพลัง มีสตังค์กระเป๋าโตๆทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ